นี่นะฮะลักษณะของใบจิกเนี่ยจะเป็นแบบนี้มันจะมีตะปุ่มตะป่ำอยู่ที่ใบนะฮะ
ตุ่มหรือเปล่านั่นคือลักษณะไม่เหมือนใคร
เออใช่มันจะไม่เหมือนต้นไม้ชนิดอื่นเนาะ
เออ
มันจะมีตะปุ่มตะป่ำอะไรของมันไม่รู้นะอยู่ที่ใบนี่นะครับ
เออ
นี่นะฮะ คล้ายๆเท้าแสนปม
บ่งบอกว่าใครอยู่ใต้ต้นคือว่าจะมีเห็ด
นี่นะฮะลักษณะของใบจิกเหมือนเท้าแสนปมเลยเนาะ
ก็ทำนองแบบนั้น อืม
เออนะฮะเป็นปุ่มๆแบบนี้นะฮะ
อืม
เมื่อวานนี้เราก็ตื่นเต้นกันมากเลยนะเห็นเห็ดขึ้นนะเห็ดระโงกขึ้นครั้งแรกนะ
นี่ไงเห็ดเสือ นั่นไง เห็นแล้วนะเสือเป็นไงสีเหลือง
ไหนมาดูชิมาดูชิมีเพิ่มเติมอ๋อ
นี่
เห็นแล้วนี่ไงน้องเห็ดนะครับ
น้องเห็ด
โอ้เชื้อมันยังอยู่เยอะเลยเนาะ
ใช่ถ้าฝนตกร้อนๆทีมันก็จะ
โอ้ เอฟ ซี ดูเชื้อเห็ดที่อยู่ตรงนี้นะนะครับ โอ้ดูดิ ป๊า
เป็นเชื้อธรรมชาติ
ด ดูนะครับมันมายังไงอ่ะ
อืมมันมา
ดูเชื้อเห็ดนะฮะ
จาก อุดมสมบูรณ์
สปอร์ใช่ไหม ที่เขาเรียกกันอ่ะสปอร์เห็ดเนาะ เอฟ ซีดูนะครับ
ปอสปอสปอ
สปอร์เห็ดดูนะฮะ มันเป็นรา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 นะนะคล้ายๆราเลยเนาะนะครับสปอร์เห็ดนะเยอะมากเลยนะครับ
ปีที่แล้วมันขึ้นตรงนี้นะ
โอ้โห ปิดไว้เหมือนเดิมเนาะนะครับเมื่อกี้มันโดนปิดไว้นะไม่งั้นเดี๋ยวจะโดนฝน
ปีที่แล้วมันขึ้น
นะเดี๋ยวจะโดนฝนเยอะไปนะเราปิดสปอร์เห็ดเอาไว้ก่อนเนาะนะครับ
ปีที่แล้วมันขึ้นรอบเดียว
ที่เห็นเมื่อวานคือเขาเก็บแล้วเนาะนะครับแต่ปีที่แล้วมันขึ้นรอบเลยนะ
อืม
มันขึ้นรอบโคนต้นจิกต้นนี้เลยนะฮะ
จะได้เนาะ
มีทั้งเห็ดโคน เห็ดระโงกเห็ดเผาะ แล้วมีหลายเห็ดมากอยู่ตรงนี้นะครับ
เห็ดขอนก็มีนี่ไง
เห็ดขอนก็มีอีกนะครับ เห็ดเผาะนี่เจอลูกหนึ่งนะเมื่อวานนี้เจอหนึ่งหนึ่งเม็ดนะครับแต่คาดว่าต่อไปจะมีอีกหลายเม็ดนะครับ อืม
ที่แรกเราเห็นอย่างนี้เราคิดว่าเห็ดเผาะเลย ขึ้นขาวขนาดนี้ <laughs> ไม่คิดไม่ฝัน
จริงๆแล้วเห็ดเผาะอาจจะมีเยอะก็ได้แต่เรายังไม่ได้แงะไม่ยังไม่ได้แงะดูไง
นี่ก็ไม่ เรายังไม่ได้
อืม ต้องให้ผู้เชี่ยวชาญมาดู
วันนี้พยากรณ์อากาศว่าไงเสือ
วันนี้พยากรณ์อากาศคาดว่าฝนตกแน่นอน
โอ้ฝนตกแล้วก็ร้อนแล้วก็เห็ดมันก็จะขึ้นอีก
ใช่ฝนเห็ด ร้อนเห็ด ที่มันอบอ้าวอบอ้าวก็คือร้อนเห็ด ร้อนให้เห็ด ให้เขาเรียกอะไรให้สปอร์มัน
แต่เราก็ได้ได้กินเห็ดเห็ดเผาะไปแล้วปีนี้
มันเติบโตนะครับ
ได้กินแล้วเห็ดเผาะเสือก็ได้กินแล้วนะเห็ด
ได้กินแล้วปีนี้ได้กินแกงเห็ดเผาะแล้วเมื่อสองวันก่อน จากเอ่อสี่กอเอามาฝากนะครับ
ถ้าเราไม่ได้อยู่ในนี้เราจะได้กินไหมเสือ ไม่ได้กิน
ไม่ได้กิน โอ้โหกุหลาบดอกนี้สวยจัง
ตูมตูมตูมนี่ก็สวย
โอ้กุหลาบสวย
ค่อย เนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยเขาเรียนศิลป์มาแล้วเขาชอบเก็บไอ้เนี้ย ไปทำ ดอกหญ้าตากอ่าตากให้แห้งแล้ว
อันไหนอันไหน
นี่แหละ
อ๋อเก็บดอกหญ้าไปตากแห้งเหรอ
เออไปตากแห้งแล้วก็เขาก็อ่าทำให้มันแบบเนี้ยให้แข็งแข็งแล้วก็เราเขาไปทำอะไรไม่รู้นะแล้วเขาก็เอาไปวางขายตามห้างห่อกระดาษโอ้ย
อ๋อ อ๋อห่อกระดาษขาย
คิดเป็นมูลค่าเป็นเงินได้นะ
อืม
อืมเนี่ยเขาเคยไปบ้านนอกก็ไปหาดอกหญ้าแบบนี้แหละแต่มันไม่ค่อยมีแล้วนะ
อืม
แต่เนี่ยป้าที่บ้านก็เพิ่งมาเห็นเนี่ยก็เลยนึกออก
แต่มันสวยดีนะ
ใช่ตากให้แห้งแล้วก็จะเอามากำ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 กันน่ะ
อืม อืม
แล้วก็เอาทำให้สวยอ่ะแต่งอ่ะเป็นอุ้ยห่อ
เป็นช่อๆห่อกระดาษ
ใช่แพงนะเสือ
อืม
แล้วก็เขานิยมใช้กันดอกแบบนี้แหละเขาไม่ชอบนิยมใช้ดอกสดดอกสดเพราะว่าเดี๋ยวมันก็โรยรา
อืม ไปตกแต่งตาม
เขา
ตามบ้านตามรีสอร์ทอืม
ใช่ตามมุมห้องอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
อืมนี่แหละปัจจุบัน เป็นเด็กอะคิดว่าต้นไม้ที่หญ้ามันจะขายได้ไงวะนึกในใจเนาะเราเป็นเด็กอะ
อืม ดูชะแมบทองสิทำไมสวยจัง
ไม่ชอบ
ต้นชะแมบทองหรือทองนพเก้าหรือทองนพคุณ ดูนะมันแตกยอดใบใหม่เนาะแล้วก็เป็นสีทองด้วยตอนนี้นะครับคือสีจริงๆที่เราเห็นมันเป็นเขียวแกมเหลืองนะครับแต่ว่าเขาก็ตั้งชื่อให้มันเป็นมงคลเนาะนะฮะเห็นบอกว่าเป็นต้นไม้ นะประจำรัชกาลที่เก้าด้วยนะสวยมากนะครับ
ใช่ไหม
ทองนพเก้า
ก็พลาเขาไลฟ์สดในงานที่ว่าเกี่ยวกับ ในเมืองนะในกรุงนะเขาก็จะขายต้นนี้แหละ
อ๋อ
ชะแมบทองชะแมบทอง ก่อนปัจจุบันอยู่กรุงเทพ
อ๋อ
อย่างสมมติห้าธันวาอะไรเงี้ยวันขัตฤกษ์อะไรเงี้ย
อืม อืมวันสำคัญวันพระ
เวลาเขาถ่ายถ่ายจะมีรถวิ่งอะไรเงี้ย
วันที่มีแบบพระราชพิธีอะนะอืม
เออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละเขาก็จะถ่ายเจ้านี้นี่แหละแล้วคนโฆษกเขาก็จะบอกว่าโอ้อ่าอะไรนะริมทางก็จะมีต้นไม้เหลืองเขาก็บอกชื่อหมดเลยนะก็ในหนึ่งในนั้นก็มีต้นอะไรเนี่ยชะแงบทอง
อืม สวยเนาะ
ไอ้ทองนพเก้าอะไรนี่แหละเนาะ
สวย
อืม
ดูอะสีมันแปลกดีไงมันเป็นต้นไม้ที่สีแปลกไม่ค่อยได้เห็นต้นไม้สีแบบนี้เนาะ
เหลืองเหมือนเหมือนต้นไม้อื่นถ้าเหลืองแบบนี้คือว่ากูจะตายแล้ว
เออถ้าถ้าต้นชนิดอื่นก็หมายถึงว่า พี่จ๋าพี่จ๋าหนูจะไปแล้วนะถ้าออกเหลืองแบบนี้นะฮะ
กูจะไปแล้ว เออลากไม่รอดแล้ว
อืม
แต่ถ้าเป็นรุ่นนี้โอ้ยงามเหลืองไปหมดเลย
อืม ดอกเฟื่องฟ้าก็สวยเนี่ยดอกออกดอกเฟื่องฟ้าออกดอกเยอะมากเลย ออกดอกรับหน้าฝนนี่มาดูต้นรักแรกพบนี่
ไหนรักแรกพบ
นี่ นี่ไง
อ๋อที่ออกแดงๆอ่ะ
ออกดอกเป็นสิบช่อเลยเนี่ยรักแรกพบ
นี่ไงต้นนี้
เออ นี่ดูนะฮะ เอฟ ซี ดูนะฮะ Love at first sight
ใครรักใครก็เอาต้นนี้ไป
รักแรกพบภาษาอังกฤษ Love at First Sight โอ้โห ดูนะช่อเขาแบบ
กดไลค์กดแชร์
มีเสน่ห์เนาะ
กระดิ่งให้ด้วยนะคะ
นะไอ้ผู้ผู้ที่ขึ้นมาเนาะนะคล้ายๆดอกชมพู่เลยนะฮะ งดงามนะ วันนี้วันพุธสดใสนะก็เลยพาคุณผู้ชมนะเดินชมสวน ชมนกชมไม้นะฮะชมเห็ดนะครับ ชิลๆสบายๆ นะวันนี้ เราไม่ได้ขายก๋วยเตี๋ยวเนาะนะเราขาย ตามสั่งนะครับตามสั่งนะครับ
เออ
อันนี้ก็ออกดอกรอบที่เจ็ดแล้วนะ <laughs> เนี่ย จะไปก็ไม่ไปสักทีนะฮะอยากอยู่วังปู่นานๆนี่นะครับออกดอกแล้วก็หมดรุ่นออกดอกหมดรุ่นออกใหม่ออกใหม่อยู่นี่แหละนะครับ นะตอนนี้ก็น่าจะรุ่นที่เจ็ดแล้วนะครับผม นะที่ปลูกมาตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนเนี่ยนะชนิดอื่นๆเข้าไปหมดแล้วนะนะครับ นะดอกไม้หลายๆรุ่นนะหลายๆชนิดที่เราเคยปลูกไว้ตั้งแต่ช่วงก่อนงานบวงสรวงองค์ปู่เนี่ย ก็ไปกันหมดแล้วนะฮะเห็นไหมฮะโล่งโจ้งอย่างนี้นะครับ
เราก็ไปถ่ายรูปไว้ทำหน้าปกหนังสือพูด
ครับผม
ปกติจุดเทียน
โอ้โหดูดอกดอกดอนหญ้า เอฟ ซี มาดูดอกดอนหญ้า โอ้โหต้นนี้นะสีชมพูนะดอกเยอะจนดอกล้มต้นล้มนะ ดูโอ้โห ต้นถึงกับเซนะฮะ กิ่งรับไม่ไหวแล้วเพราะดอกเยอะเกินไปนะครับ ดอกดอนหญ้าเนี่ยที่มาคือมาจากประเทศฟิลิปปินส์นะครับ ในหลวงรัชกาลที่เก้าเนี่ยเสด็จประพาสประเทศฟิลิปปินส์เสร็จแล้วก็ นะทางนะ ผู้นำประเทศเนี่ยก็ได้นะมอบนะ ดอกไม้นะครับดอกต้นไม้ชนิดนี้นะมานะครับแล้วก็ มีการแพร่ขยายไปเรื่อยๆเนาะนะครับ เขาจะมีนะโทนสีเหลือง นะโทนสีครีมโทนสีขาวโทนสีชมพูนะคุณผู้ชมนะ
จำช่อง ดีอยู่ตรงนั้นแหละ
ฮะ โหมุมนี้สวยจัง นู่น เอฟ ซี ดอกเฟื่องฟ้าออกดอกโอ้โหเต็มซุ้มหัวใจแล้วนะครับอู้ สงสัย นะฝนที่นะติดต่อกันมาหลายวันที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ทำให้เฟื่องฟ้านะเติบโต
มองมามันสวย
เออเดี๋ยวเดี๋ยวไปยืนแอคนะอยู่ตรงหัวใจก่อนนะฮะ
ค่อยก็เลยถ่าย
โอ้สวยจังสวยสวยนะครับ งดงามจริงๆนะครับ นะเดี๋ยวขอพี่พี่เสือไปยืนรอก่อนนะครับผม มันแน่นไปหมดเลยอ่ะ เต็มหัวใจเลยนะฮะดอกเฟื่องฟ้าตอนนี้นะครับ
ซุ้มนี้สวยกว่าซุ้มโน้นอีก
ใช่สวยกว่า อีกจุดหนึ่งมีสองจุดนะครับผม อือหือ มันอาจจะมืดนิดหน่อยนะฮะคุณผู้ชมนะเพราะว่าตอนนี้เมฆกำลัง นะปกคลุมไปทั่วบริเวณนะครับ เมฆหนาตึ๊บเลยนะฮะ นะอ่ะเดี๋ยวเราไปทำงานที่ร้าน เตี๋ยวสมพรปากกันนะครับผม นะเตรียมเปิด ตามสั่งนะฮะวันนี้ขายตามสั่งนะครับ เมื่อกี้ก็เก็บขยะยังไม่แล้วเสร็จเลยนะ ป้าที่บ้านชวนไปดูเห็ดก่อนนะครับ